ทำอย่างไร จึงจะไม่ให้ความกลัวฟื้นคืนชีพขึ้นมาทำร้ายคุณได้อีกต่อไป มีพวกคุณบางคนต้องการที่จะทำเป็นเสแสร้งว่า โลกไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเลย ทั้งที่ความเป็นจริงนั้น โลกและพวกคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ อยู่ในเวลานี้ ซึ่งก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัว เพราะพวกคุณทุกคนต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ด้วย ดังนั้นหากพวกคุณได้ตรวจสอบแล้วว่า ตัวเอง กำลังจมอยู่กับสิ่งที่พวกคุณกลัวอยู่แล้วก็ ขอให้กล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณกลัวนั้น โดยส่งภาพของตัวเอง ว่าคุณเป็นใคร และคุณ คือผู้ที่เปี่ยมไปด้วยพลังความรักและความสุขไปให้ความกลัวนั้น และเมื่อใด ที่สนามพลังงานของคุณ ไม่มีความกลัวอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่คุณกลัว มันก็จะไม่มีวันฟื้นคืนชีพ ขึ้นมาทำร้ายคุณได้อีกต่อไป อีกทั้งยังมีบางคนที่ยังคงแปลกใจว่า นี่ ตัวเองมาอยู่ในที่ที่มีแต่ความวุ่นวาย และมีแต่การเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างไรกัน คำตอบก็คือ พวกคุณทุกคน เลือกที่จะมาอยู่ที่นี่ และมันก็ไม่สำคัญว่า คุณจะอยู่บนโลกใบนี้ ในบทบาทของผู้ที่ต้องปรับเปลี่ยนความสั่นสะเทือนของคุณเอง หรือเป็นเพียงผู้ที่มีหน้าที่ออกไป นั่งในอัฒจันทร์เพื่อชมการแสดงเท่านั้น เพราะไม่ว่าคุณ จะอยู่ในบทบาทใดก็ตาม คุณก็เป็นผู้ที่มีส่วนร่วมและเป็นผู้ที่มาเรียนรู้ด้วยกันทั้งนั้น ขอบคุณบทความจากเพจ ข้อความจากต่างมิติค่ะ